โอ้โห อยู่ที่นู่นก็สบายดีอยู่แล้วจะมาลำบากด้วยกันทำไมฮะ
อยู่บ้านเหงา
อ๋ออยู่บ้านเหงา
อยู่บ้านเหงาไง
สิงห์องค์พันและก็สิงห์ขนองนา
ไงเพื่อน
เมื่อก่อนนี้เนี่ยฉันเคยน้อยใจพ่อผาเมือง ก็เลยเข้าใจคิดว่าพ่อน่ะไม่รักฉัน ก็เลยประชดพ่อด้วยการกินเหล้าเมายาทำตัวเขกมะเนกเกเรสัมมะเลเทเมา ก็คิดว่ามันจะดีขึ้นแต่สุดท้ายเพื่อนก็เห็นใช่ไหมล่ะ มันกลับไม่ดีขึ้นเลยต้องทะเลาะกับพ่อ ทะเลาะกับพี่ชาย และแม่ก็ต้องเสียใจทุกวี่ทุกวัน จนสุดท้ายแล้วเนี่ยผลที่ฉันได้ทำเอาไว้ทำให้เราต้องระหกระเหิน มาใช้ชีวิตอยู่ต่างบ้านต่างเมือง อยู่ที่แผ่นดินสาวัตถี ก็ได้แต่รอคอยโชคชะตาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ โชคจะเข้าข้างทำให้ฉันนั้นได้มีดาวประดับบ่าสักที
โอ้ยมันก็ยากเพื่อนเพราะเราก็เหมือนนักโทษหนีแผ่นดินน่ะใช่ปะล่ะกลับแผ่นดินก็ไม่ได้กลับไปก็โดนจับ
อืม
จะกลับบ้านก็ไม่ได้เดี๋ยวพ่อไล่ฆ่าอะไรอีกใช่ไหมล่ะ
อืม
ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละเพื่อนมันจะลำบากยากเย็นยังไงเราก็ต้องมีชีวิต
โอ้
เสียงอะไรอ่ะ
พ่อมึง
เสียงใคร
เจ้าสิงแก้วตกใจ ว่าเสียง อะไร ดังมา
เสียงใครวะ
ได้ยินหรือเปล่าน้อง
ลิเกตีกันเยอะ
ทางโน้นก็เฮ ทางนี้ก็ฮา เสียงดังมา หนวกหู ถ้าเดินไป มันก็ช้า จะขี่ม้า ไปดู
ก่อนขี่ม้ารับรางวัลก่อน ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มีให้กับพระเอกศรรามครับ